สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารรัฐสภา นายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงข้อกังวลกรณีศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยคดีคลิปเสียง ระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า มาถึงวันนี้ทุกฝ่ายต่างปฏิบัติหน้าที่กันครบถ้วนตามกระบวนการยุติธรรม ทางผู้ถูกร้องนายกก็ได้มีการชี้แจงรอบแรกและมีการแถลงคำชี้แจงด้วยตัวเองรวมถึงยื่นคำแถลงปิดคดีไปแล้ว ดังนั้นจากวันนี้ไปจนถึงวินาทีของการอ่านคำวินิจฉัยตนคิดว่าทุกฝ่ายควรจะติดตามเหตุการณ์ด้วยความสงบและไม่ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นเช่นไรย่อมมีคนเห็นด้วยหรือเห็นแตกต่างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ขอให้ทุกฝ่ายเคารพในกระบวนการยุติธรรมและขอให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นยังคงดำรงสถานะและความเข้มแข็งของประเทศไทยในการเผชิญกับภัยสงครามจากต่างประเทศซึ่งในขณะนี้ยังคาดเดาสถานการณ์ไม่ได้อยู่ ส่วนแม้นายกจะรอดหรือไม่รอดแต่มีบางกลุ่มมองว่ากระทบกับภาพลักษณ์ทำให้ความไม่น่าเชื่อถือเกิดขึ้นแล้วจะกระทบต่อการบริหารของรัฐบาลเพื่อไทยหรือไม่นายณัฐวุฒิบอกว่าเราต้องดูที่คำวินิจฉัยก่อนการจะไปวิเคราะห์หรือประเมินสถานการณ์หลังคำวินิจฉัยอาจทำได้แต่คงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเสียทีเดียวแต่ส่วนตัวตนมาถึงตรงนี้ก็ขอรอฟังคำวินิจฉัยก่อนส่วนผลของคำวินิจฉัยจะนำพาการเมืองไปสู่ทิศทางไหนอีกวันเดียววันพรุ่งนี้หากมาถามใหม่ตนก็จะให้ความเห็น ส่วนรัฐบาลจะเรียกความน่าเชื่อถือกลับมาได้อย่างไรบ้างนายณัฐวุฒิบอกว่าตนคิดว่าทุกรัฐบาลย่อมผ่านสถานการณ์ที่กระแสนิยมขึ้นสูงหรือกระแสนิยมที่มีปัญหารัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากรัฐบาลชุดอื่นๆการที่จะสร้างคะแนนนิยมสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนก็อยู่ที่ผลงานการผลักดันนโยบายและการแก้ไขปัญหาให้ปรากฏชัดต่อประชาชน ดังนั้นรัฐบาลนี้คงยืนอยู่บนหลักการนี้ทุกนาทีที่ได้ทำงานก็ต้องพยายามเอาผลงานที่เป็นรูปธรรมออกมานำเสนอประชาชนให้ได้ ต่อให้มีหรือไม่มีสถานการณ์ขณะนี้ก็ตามหากไม่ปรากฏผลงานก็แน่นอนว่าย่อมต้องถูกตั้งคำถามขณะเดียวกันหากมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ตัววิกฤตศรัทธาหรือความนิยมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีปัญหาก็ย่อมมีหนทางที่จะฟื้นคืนมาได้ อย่างไรก็ตามผมคิดว่าวันนี้สังคมไทยต้องตั้งหลักคิดกันดีๆกรณีคลิปเสียงของนายกเกิดขึ้นจากความจงใจของผู้มีอำนาจจากประเทศกัมพูชาที่สร้างความปั่นป่วนทำลายเสถียรภาพทางการเมืองอาจมีเป้าหมายจนถึงขั้นล้มรัฐบาลชุดนี้ดังนั้นหากรัฐบาลชุดนี้มีอันเป็นไปทางการเมืองก็หมายถึงประเทศอีกฝ่ายเขาประกาศเป็นความสำเร็จของเขาหรือไม่ และหากเป็นเช่นนั้นสถานการณ์ต่อไปในช่วงเวลาที่ประเทศไทยขาดรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเกมของอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเปิดฉากรุกเข้ามาอีกหรือไม่อย่างไรแต่ที่พูดมาไม่ได้หมายความว่าจะชี้นำหรือแทรกแซงคำวินิจฉัยเพราะทั้งหมดต้องรอคำวินิจฉัยของศาลและเราต้องเคารพร่วมกัน